สวัสดีค่ะ วันนี้มีตัวอย่างโจทย์คณิตศาสตร์ เรื่องตรรกศาสตร์ม สี่ นะคะ มาให้น้องๆนะ โอเค เรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ อ่ะ กำหนดประพจน์ ถ้าเดชาขยัน และทำการบ้านสม่ำเสมอ แล้ว เขาจะสอบผ่านเป็นเท็จ แล้วข้อความใดเป็นจริง อ่ะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู นะคะ โอเค เรามาวิเคราะห์ข้อความที่โจทย์ให้กันก่อนนะคะ อืม ตอนแรกเราต้องกำหนดก่อนค่ะ P แทนเดชาขยัน Q แทนเดชา ทำการบ้าน สม่ำเสมอ และ R แทน เดชา สอบผ่าน อ่ะ โอเค และจากข้อความในโจทย์นะคะ จากข้อความท่อนต้นนี้นะคะ ให้เรามาเขียน P และ Q ก็คือเดชาขยัน และเดชาทำการบ้านสม่ำเสมอ แล้ว เดชาสอบผ่าน ข้อความนี้นะคะ จะเป็นเท็จ แสดงว่ากรณีเดียวเลยที่เชื่อมด้วยตัวนี้นะ จะเป็นเท็จก็คือหน้าจริงหลังเท็จจะได้เท็จ ดังนั้น R เป็นเท็จ และวงเล็บข้างหน้าเป็นจริง เรามาดูต่อ กรณีเดียวเหมือนกันที่เชื่อมด้วยและจะมีค่าเป็นจริงก็คือหน้าจริงหลังจริงก็คือจริงและจริงได้จริงนะคะ อือฮึ หลังจากนั้น P เนี่ยมีค่าเป็นจริง Q มีค่าเป็นจริง และ R มีค่าเป็นเท็จ โอเคนะ อ่ะ เรามาดูช้อยกันเลยค่ะ เดชาขยันแต่ไม่ทำการบ้านสม่ำเสมอ จากข้อความนี้นะคะก็คือ P และนิเสธ Q ก็คือ P ก็คือจริง Q Q ก็คือจริง มีนิเสธด้วย อ่ะ เปลี่ยนนิเสธก่อน ได้เท็จ เอากรณีเดียวเหมือนกันที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือ จริงและจริงได้จริงนะคะ แต่กรณีนี้เป็นเท็จ อ๋อ เป็นเท็จ อืม ดังนั้นกอไก่ถูกต้องไหมตามที่โจทย์ถาม ไม่ถูกต้องนะคะ อ่ะ มาดูขอไข่ เดชาไม่ขยันแต่ทำการบ้านสม่ำเสมอ ก็คือเดชาไม่ขยันคือนิเสธ P และนิเสธ Q นะคะ แทนเลย P ก็คือจริง เดี๋ยวนะ ทำการบ้านสม่ำเสมอ แสดงว่าไม่ใช่นิเสธสิคะ อ่ะ ทำการบ้านเป็นจริง อือฮึ เปลี่ยนค่านิเสธก่อน อ่ะ กรณีเดียวเหมือนกันก็คือจริงและจริงได้จริง นะคะ แสดงว่าข้อความ เอ่อ ประพจน์นี้เป็นเท็จ อืม ข้อขอไข่ก็ไม่ถูกต้อง อ่ะ ไปดูคอควาย ถ้าเดชาสอบผ่าน อ่ะ ถ้าเดชาสอบไม่ผ่าน แสดงว่าเขาไม่ทำการบ้านสม่ำเสมอ สอบไม่ผ่าน ทำการบ้านไม่สม่ำเสมอ ถ้าแล้วนะคะ นิเสธ R ก็คืออะไร R เป็นเท็จเนาะ นิเสธเท็จ ตรงนี้ก็คือนิเสธจริง อ่ะ เปลี่ยนก่อน ตรงนี้เป็นอะไร เป็นจริง ตรงนี้เป็นอะไร เป็นเท็จ หน้าจริง หลังเท็จ แบบนี้เป็นอะไรคะ เป็นเท็จ ก็คือจริงแล้วเท็จได้เท็จ ข้อนี้ตอบไหม ไม่ตอบนะคะ เพราะว่าโจทย์มันบอกว่าข้อใดเป็นจริง โอเค แสดงว่างองูต้องเป็นข้อที่ถูกต้องแน่ๆเลย โอเคไหม เราต้องพิสูจน์กันก่อนนะคะ อ่ะ เดชาขยันก็ต่อเมื่อเขาไม่ทำการบ้าน เดชาขยันก็ต่อเมื่อเขาไม่ทำการบ้าน ก็ต่อเมื่อคือลูกศรสองทาง ใช่ไหม ขยันก็ต่อเมื่อเขาสอบไม่ผ่าน P เป็นจริง R เป็นเท็จ เท็จมีนิเสธด้วย อ่ะ มาดูกรณีของก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อก็คือ หน้ากับหลังเนี่ยก็คือมี เหมือนกัน ก็คือจริงก็ต่อเมื่อจริงแล้วจะได้จริง เท็จก็ต่อเมื่อเท็จ ก็จะได้ จริง ดังนั้นตรงนี้มีค่าความจริงเป็น จริง ดังนั้นค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบข้ององู นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วข้อนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาโจทย์ตัวอย่างอะไรช่วยติดตามกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ข้อสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ